เอ้า โดดมาเพียง ซีซีหน่อยเพื่อน ก่อนผมจะตาย โอ้โห เกือบครับ ไอ้สามเสย กราบสวัสดีครับ อยู่ผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นคิวกอดออฟเลนนะครับ รูนก็ไม่เทมกำลังแฝง เดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะครับ ยืนเล่นส้นกับไผนอ เหมือนจะฟอเล่นหรือเปล่า ถ้าส้นฟอเล่นเฮาบ่ไหวอยู่แล้วนะครับ เอาเน้นแค่คลิปก็พอนะ เดี๋ยวซูโร่แบบตึงๆเลยอะ เจอกัน นี่ครับ ตีเข้ามาสแต็กนะ คอยกดสกิลสองครับ กดป้อมไปเรื่อยครับ เจอฟอเล่นเฮาบ่สู้มันอยู่แล้วนะ โอ้โห แซ่สอง แซ่อีก โอ้โห สปินต้องไปแหละงานนี้ พิกเกอร์ไปเลยนะ สวย ทำลางหน่อยลิง มันหนาไว้นะเนี่ย อันดิ ถ้าร่อนครับสินเลย ได้บ่เนี่ย เปิดสปินไว้ซอยเลยเพื่อน อื้อหือ โซโลคิวเลยเหรอ แก่งบนเลยแล้วกันครับ บ่เล่นอีกบนก็ มายืนแหลกกันมึงดู อืม ตายพลังแฝงเฮา โอ้ บอมล่างผมสี่นาทีพอดี เอาหรือเปล่าเนี่ย อืม คลิปเบิด ถ้าร่อนยังบ่ได้เลยครับ เงินของเงินเดี๋ยวเงินพันเจ็ดนะ เงินเท่านำมันนี่ อ่า มันโผล่กลางนะครับ เอาเคลียร์ก่อนเลยนะ เห็นแล้วว่ามันโผล่กลางนะ ช็อตนี้นะเอาป้อมจัดครับ มันมาช้านะ เอาเปิดอันติหนีมันได้ครับ หรือจะเลือกบวกครับ อ้าวดอกว่าวนะ ดอกว่าวนะ ทั้งคนทั้งป้อมนะ เรียบร้อยครับ ตามสูตรครับ โอ้ ตกใจเบิด มันอันตีไปแล้วหรือเปล่า เฮ้ย มีอันตีลงหัวผมว่ะ ผมคิดว่ามันจะอยู่นี่ ถ้าเลือกครับสิ่งที่สอง มันน่าจะอันตีฟาร์มแบบฝ่าไปแล้วไงครับ มันก็เลยบ่โดดใส่ กลางเยอะจริง พอเล่นไปบนแล้วสลับไปบนเลยนะ ไปบนก็แตกครับ ผมน่าจะไหวนะ กันตัวเดียวมากัน โมมีไฟมาเลยอะ โอ้ย ตีกันใกล้นิดเดียวเองอะ อืมอืมยังไงดีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห ตายเลยนะ เก็บสแต็กครับ ไปแล้วจ้า ปลาไหลสิ่งอะครับ มันอยู่ข้องกันสองคนเลยนะ ไปกลางอะนะ ไปกลางสองหรือเปล่า จริงด้วย เรียบร้อยครับ เทลแตกนะ พอเล่นเข่าอีกเลย เข่าอีกเลยเพื่อน ขออะไรกันมาฝ่าเนี่ย ตัดเหลือเนาะยังบ่ได้เลย อีกประมาณร้อย ได้แล้ว ดักแพ้เดิมครับ ที่เดิม น่าจะบ่มาแหละ มันหลาบแล้วผมว่า ป้อมครับ ตีธรรมดาครับ ครบหาเทือนะ ค่อยกดสกิลสองครับ โอ้ บ่ไหวอะ เยอะจัง กลางสองเลยเด้อ เอาโดดมาเพียง ซีซีหน่อยเพื่อน ก่อนผมจะตาย โอ้โห เกือบครับ ไอ้สามเสย มันล่ำรัวๆ ผมไปขัดเลยนะเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ย เกือบตุยแล้วผม อยากลองกับฟอร์เรนนะ เฮ้ยมันเอาจริงวะ เอาบละ เอาบละ เป็นถ้อยแล้วกันครับ เมดมันเยอะนะตอนเนี้ย เมาเลยครับ บัฟฟ้าเนี่ย มัดน่าจะเขาหลวงมาแล้ว ติดเนิร์ดนะ เฮ้ย ทายากวะ ไปใส่ ผิวเลยเราเนี่ยตัวเนี้ย มันดิ แต่มันก็ผิวจริงอะครับ อืม อืม ถ้ามันมีของผมบ่น่าไหวนะเราเรียก เกิดแล้วเฮา บ่ต้องกลับบ้านกลับช่องนะครับมันเนี่ย ของแบบแน่นแล้วตอนเนี้ย เงินนำปลามัน ตายเกิดบ่น่าคุ้มตาเนี่ย แต่ก็อยากนัวครับ ตายเกิดก็น่าสน อืม เรียบร้อยบักลิง นี่ซอยนั่นได้เพื่อน เหลือบัตรกับฟอเรน ผมน่าจะไว้สองตัวเนี้ย เล่นเลยเลยกัน เนี่ยสิบห้าเลยครับ ได้ที่แล้ว ได้ที่เฉิดฉายแล้ว เปิดสปินไล่เลยนะ ต่อสอง ต่อสองไง อืม บ่ไหวครับ ฟอเรนแบบถึก มาดิ อืม ตัดเลือดเลย เลือดผมบ่เด้งเลยอะ โอ้ ตัดฮิวจริงด้วย ไม่เล่นเลย ผม เจอตัดฮิวไหม ก็เกิดดีกว่าวะ ไม่ได้เล่นเลยครับ ฉันอยู่แถบทุกโตนะออกมาแก่ผม โดนปิดหลัง โอ้ยืนได้เสย เลือดคือบ่ค่อยเด้งเลย อยากเสียก็เกิด มาดิ เสียก็เกิดวะพอเล่น จัดให้หน่อย อืม มันถึกจังครับพอเล่นเนี่ย ตีแบบก็ตีจนเมื่อยยังบ่ตายอะ ประมาณนี้นะครับ คิวกอดออฟเลนนะ โซเลนกับฟลอเรนติโนนะ โอ้โห ผมแทบจะบ่ได้ขามันเลยนะ มันเก่งจัดครับตัวเนี้ย แพ้ฮีโร่แพ้ทางอะ ถือบ่ได้แล้ว แต่ก็มาเก็บเงินกบโกย ได้คิวจนได้เอ็มนะครับ ไปเลยครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันครับ เจอกัน